คุณผู้ชมครับเมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมาเช็คความพร้อมของขุนพลกิเลนผยอง MuangthongUnited นะฮะก่อนที่วันพรุ่งนี้ครับ 18 พฤษภาคมจะเปิดสนามแห่งนี้สนามศุภชลาศัยนะครับรับมือการมาเยือนของทีมฉลามชลชลบุรี FC นะฮะคู่นี้จะแข่งขันกันในช่วงเวลา 18 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคมนั่นเองนะครับ
Okay, guys, last training before start tomorrow game.
เป็นซ้อมสุดท้ายก่อนเกมพรุ่งนี้
Today we'll work warm up, shooting practice,
วอร์มแล้วก็ยิง
defending five, crossing,
แล้วก็มี
build up.
เล่นแพ้
Like you said, like you like it, three teams who will score, and finally set pieces. 60-65 minute training. Okay, let's start warm up.
เนี่ยคิดว่าเล่นไหว
แป๊บเดียวนะครับเดินทางมาถึงนัดรองสุดท้ายของฟุตบอลไทยลีกแล้วนะครับซึ่งณตอนนี้สโมสรเมืองทองอยู่อันดับ 5 ของตารางฟุตบอลไทยลีกกำลังขับเคี่ยวกับทีม BG ประทุมในอีก 2 เกมที่เหลือเพื่อที่จะขยับอันดับมาอยู่อันดับที่ 4 ให้ได้นะครับในตารางฟุตบอลไทยลีกนั่นคือเป้าหมายของสโมสรเมืองทองในอีก 2 เกมหลังจากนี้นะครับเราต้องพยายามเก็บ 3 คะแนนให้ได้ในทุกๆเกมนะฮะและก็หวังลุ้นให้ทีม BG ประทุมเกิดอาการสะดุดบ้างบางเกมนะครับซึ่งการย้ายมาเตะที่สนามศุภชลาศัยนะครับทีมเมืองทองเองก็ได้มีโอกาสในการมาฝึกซ้อมที่นี่ประมาณ 2 วันแล้วนะฮะก็เรียกว่าปรับความคุ้นเคยกับสนามศุภชลาศัยได้พอประมาณแล้วครับและวันพรุ่งนี้นะครับนักเตะกิเลนผยองไม่มีนักเตะคนไหนติดโทษแบนนะฮะและก็ไม่มีนักเตะคนไหนที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับโค้ชอุทัยบุญเหมาะโค้ชมิลอสโจสิกสามารถจัด 11 ผู้เล่นตัวจริงชุดหลักลงสนามได้ทั้งหมดเลยล่ะครับ
ระวัง คนละสองรอบ เดี๋ยวลั่นเลยก็ได้อ้อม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  ดีระวังอ้อม ชด ลองเท้าซ้ายนั่นเบรกไปครั้งครั้งเลยก็ได้แทกไปอีก
การทำทีมฟุตบอลนะครับเบื้องต้นจะไม่มองถึงเกมนัดถัดไปนะฮะจะมองเกมที่รออยู่ตรงหน้าก่อนเพราะฉะนั้นในเรื่องของการ rotation นักเตะอาจจะไม่เกิดขึ้นในวันเสาร์นี้นะครับแฟนคลับเมืองทองสบายใจได้นะครับวันพรุ่งนี้หลายต่อหลายคนลังเลว่าจะมาเชียร์ที่สนามศุภชลาศัยดีหรือไม่กลัวว่าจะมีการ rotation นักเตะเพื่อที่จะเก็บไว้เล่นกับทีมบุรีรัมย์ไม่ฮะพรุ่งนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับสโมสรเมืองทองมา support ขุนพลกิเลนผยองของเรากันเยอะๆด้วยนะครับ คู่ต่อสู้ของเราคือฉลามชลชลบุรี FC นะครับในเลกแรกเราบุกไปแพ้ทีมฉลามชลนะฮะมา1-2นะครับ ก็เรียกว่าเป็นเกมที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายต่อหลายอย่างเกิดขึ้นกับทีมเมืองทองของเรานะครับในก่อนจะปิดเลกแรกนะฮะเกมในวันนั้นนะครับเป็นแรงผลักดันพอสมควรที่ทำให้สโมสรเมืองทองต้อง active ตัวเองต้องถีบตัวเองเพื่อกลับขึ้นมายืนอยู่อันดับ 5 ของตารางฟุตบอลไทยลีกให้ได้ในวันนี้เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ก็จะถือเป็นนัดล้างตาของทีมเมืองทองที่จะต้องเอาชนะทีมฉลามชลชลบุรี FC กลับคืนให้ได้ละครับแน่นอนนะครับคู่ต่อสู้ก็อาจจะมาหวังคว้า 3 คะแนนเพื่อต่อโอกาสในการลุ้นอยู่รอดบนเวทีฟุตบอลไทยลีกละครับแต่เมืองทองไม่มีโจทย์อื่นนะครับจำเป็นจะต้องคว้า 3 คะแนนเพื่อตอบแทนแฟนคลับสโมสรเมืองทองถ้าว่ากันตามตรงพรุ่งนี้คือเกมนัดสุดท้ายในกรุงเทพมหานครหรือในบ้านของทีมเมืองทองของเราเลยนะฮะเพราะอีกหนึ่งเกมเนี่ยจะออกไปเยือนทีมเชียงรายซึ่งแน่นอนแฟนคลับเมืองทองตามไป support ไม่ได้เพราะว่าไกลนะฮะก็อาจจะมีแฟนคลับบางคนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงจังหวัดเชียงรายนะฮะที่จะตามไปเชียร์ในวันนั้นได้เพราะฉะนั้นนะครับวันพรุ่งนี้ก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนนะฮะมา support มาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรานะครับทีมเมืองทองเป็นทีม professional เป็นทีมมืออาชีพนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงในเรื่องต่างๆนะฮะพรุ่งนี้จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนละครับการเดินทางมาสนามศุภชลาศัยนะครับทางทีมแอดมินก็ได้โพสต์วิธีการเดินทางมาแล้วหลายต่อหลายช่องทางนะครับแต่เอาสะดวกที่สุดเลยก็อยากให้แฟนคลับเมืองทองของเราเดินทางโดยรถไฟฟ้า BTS เนี่ยง่ายที่สุดนะครับไม่ต้องเสียเวลาหาที่จอดรถนะฮะหรือว่าใครอยากจะขับรถมากับครอบครัวเนี่ยในโซนละแวกใกล้สนามศุภชลาศัยเนี่ยก็มีตึกที่จอดรถค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วครับแต่อาจจะเสียเวลาเสียสตังค์สักนิดหนึ่งนะฮะก็เอาเป็นว่าอยากให้มารถไฟฟ้าจะดีกว่านั่นเองละครับแล้วก็ใครยังไม่มีตั๋วนะครับพรุ่งนี้มาซื้อที่หน้าสนามได้เลยนะครับตั๋วมีเพียงพอสำหรับเหล่าแฟนคลับสโมสรเมืองทองของเราอย่างแน่นอนนะฮะพอฟุตบอลจบปุ๊บคุณสามารถที่จะเดินไปช้อปปิ้งต่อหาของกินต่อในละแวกหลังสนามศุภชลาศัยนะครับวันนี้แอดเพิ่งขับรถผ่านมาโอ้โห feel เนี่ยเหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับมีร้านอาหารติดริมถนนซึ่งตกแต่งร้านสวยๆเมนูอาหารเยอะแยะให้เลือกแบบ 10-20 ร้านกันเลยทีเดียวนะครับแหม feel เหมือนประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วมาเชียร์ให้สนุกและจบเกมแข่งขันด้วยรอยยิ้มของแฟนคลับสโมสรเมืองทองเพื่อต่อยอดไปในวันพุธหน้านะฮะที่เราจะเจอกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในรอบรองชนะเลิศฟุตบอลลีกครับนั่นเองพรุ่งนี้เจอกันที่สนามศุภชลาศัยนะครับ